งานเข้าทักษิณ อัยการปรเมศวร์ฟันธงขออภัยโทษ นายปรเมศวร์อินทรชุมนุม อัยการอาวุโส สำนักงานอัยการสูงสุด ออกมาให้ความเห็นกรณีนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ยื่นขอพระราชทานอภัยโทษเป็นครั้งที่สองว่า ทำไม่ได้ เพราะไม่ใช่โทษประหารที่จะขอพระราชทานกี่ครั้งก็ได้ ตามหลักเกณฑ์ขอพระราชทานอภัยโทษนั้น หากมีการขอมาแล้วครั้งหนึ่ง จะขอยื่นใหม่ไม่ได้ หากยังไม่พ้นสองปี นับตั้งแต่วันที่ขอครั้งแรก กรณีของนายทักษิณยังไม่ถึงสองปี แล้วท่านก็ได้อภัยโทษมาแล้วเหลือหนึ่งปี หากจะมาขอซ้ำต้องรอสองปี ฉะนั้นอย่าไปฝืน ส่วนการขอพักการลงโทษจะต้องติดไปก่อนครึ่งหนึ่ง หรือจะขอคุมขังนอกเรือนจำก็ต้องติดไปก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือสี่เดือน ถ้าอยู่ครบค่อยว่ากันใหม่ แต่ตนมองว่าอยู่เฉยๆจะดีกว่า และการที่นายทักษิณยื่นขอไปแล้วนั้น หากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยื่นต่อ ก็จะมีความผิดมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ตัวของนายทักษิณก็จะผิดมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ฐานสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐอีกด้วย ถามว่าแล้วทำไมนายทักษิณยังขอยื่นถ้าเป็นแบบนี้ มองว่าเขาอาจจะอ่านกฎหมายไม่ครบ ทำให้ไม่ทราบทั้งหมด แต่คงไม่เป็นโมฆะ เพราะถ้ารับยังไงก็ยื่นไม่ได้ ขั้นตอนการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษ ทางรัฐมนตรียุติธรรมต้องเป็นผู้พิจารณาก่อน แล้วส่งไปยังองคมนตรี ถึงจะถวายพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าลงมา